สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sleepingp วันนี้เราอยู่กันในเกม Hamster Playground เกมนี้ก็เราจะมาเป็นคนเลี้ยงแฮมสเตอร์กัน แล้วนำแฮมสเตอร์ไปแข่งกับคนอื่นในด่านต่างๆได้ด้วย เราไปดูกันว่าน้องแฮมสเตอร์นั้นจะเป็นยังไง ไปกัน อ๋อ ตอนนี้ตัวเกมยังเป็น demo ทุกคน มาทดลองเล่นกัน อ่า นี้ให้เลือกบ้าน สร้างบ้านชื่อ Sleeping P อ่า เราเล่นกันเลย เล่นยังไงก็ คลิกแฮมสเตอร์ เลือกแฮมสเตอร์ โดยใช้คีย์บอร์ดเลือก อ่า เลือกแล้วเราสามารถดูแลแฮมสเตอร์ได้ โอ้ ตามที่เราต้องการ อันแรก คลิกเมาส์ ให้มันเป็นสีเขียว อ๋อ ในด่านต่างๆนี่เอง อ๋อ ใน ในมินิเกมต่างๆ มันก็จะมีให้ ให้เราเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เออ น่าสนใจ อ๋อ เขาให้เรา ให้น้องเรามาสี่ตัวก่อน วิน่ารักจังเลย ดูน้องสิ ตัวอ้วนปุย เรามาดูตัวแรกกัน ตัวแรก อ่า น้อง น้องอยากเล่น โอเค เราหาเครื่องเล่นให้น้อง นี่ไง รูปลูกบอล กดเลือกให้น้องไปเล่น อ่า ตัวที่สอง อยากเข้าห้องน้ำ เอาน้องไปห้องน้ำ เออ ดมดม วิแอบดูได้ไหมอ่ะ แอบดูไม่ได้ด้วย โอ้โห ตัวนี้น้องหิวน้ำ อ่านี่ไงน้ำ ไปกินเลย น้องตัวสุดท้าย หิวแอปเปิ้ล อ่า โอ้โห อาหาร ดูดิ อาหารแบบเต็มโต๊ะเลย เออ น่ารักดีอ่ะทุกคนดูสิ อ่ะ น้องตัวนี้นอน โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้สี เป็นสีเหลืองคือน้อง ตัวนี้น้องง่วงนอน อ่า เอาให้น้องไปนอน ตัวนี้นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มันจะบอก ความสามารถของน้องนั่นเอง เรามาฝึกน้องกันดีกว่า ให้น้องมาฝึกอันนี้ ตัวนี้ มาฝึก ปีกนี่คืออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อีกตัวหนึ่ง ลองอันนี้ ว้าว น้องข้ามไปแล้ว โอ้โห ปิ้ว โอ้โห อีกตัวหนึ่งก็เรียบร้อย โอ้โห เรา level up แล้ว ได้อะไรนะ มีของให้ด้วย ว้าว ได้ดาวแล้วก็เมล็ดทานตะวัน โอ้ ตัวนี้ที่นอน ตื่นหรือยังตื่นแล้ว เอามาฝึกอะไรดี โอ้ มาฝึกอันนี้เหมือนกัน ตัวนี้ ตัวนี้มาฝึก อันนี้ให้มันเต็ม ส่วนตัวนี้ ฝึกให้มันเต็มไปเลย ตัวนี้ มาฝึกอันนี้ละกัน ให้น้องวิ่ง ไหนดูซิ นี่เลย น้องวิ่งแล้ว ว้าว ดูน้องวิ่ง โอ้โห น่ารัก ต้องน่ารักจัง โอ้ อ๋อ นี่ไง พอวิ่งเสร็จแล้วก็น้องก็ได้อาหาร โอ้ ตัวนี้สีเหลืองต้องการอะไรหรือเปล่า สีมีอะไรไหม อ๋อ ตัวนี้ก็เริ่มจะหิว โอ้ ตัวนี้ เอามันไปกินข้าวดีกว่า ตัวนี้ล่ะ เพลงสนุกมากเลย ดีด้าดีด้าดีดับ ให้ตัวนี้ไปกินน้ำ กินน้ำ ตัวนี้เหรอ ให้มันมาฝึก ไม่ไปแฮะ เดี๋ยวนะ ผมมีแต่งตัวให้น้องด้วยทุกคน โอ้ เปลี่ยนสีได้ โอ้ มีลายเสือ นี่ โอ้ ตังความสามารถเรามาแต่งตัวให้น้องๆได้ เลิศไปเลย ดูสิทุกคน นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ขนตา <laughs> มีขนตาให้น้อง อ๋อ อันนี้เรามีใส่ให้อยู่แล้ว โอ้โห เจ้าตัวน้อย โอเค ไปลองแข่งขันกันทุกคน เออ ตัวไหนดีนะ เอาตัวฉลาดดีกว่า โอ้ เราจะแข่งกันแล้วทุกคน เตรียมพร้อมนะ โอ้ เยี่ยมเลย โอ้โห ถ้าจำไม่ได้นี่คือจบเลยเนี่ย ดีนะสังเกตก่อน โอเค เราจะชนะไหมนะ อุ้ย ลุ้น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  อุ้ย กดไม่ทันทุกคน กดเลย โอเค โอ้ อุ้ย พอดี พอดี เกือบแน่ โอเค โอ้โห รัวนิ้วมากเลยทุกคน กลัวแบบ อือหือ กระโดด โอเค เรากำลังนำอยู่นิดหน่อย เราจะชนะไหม เดี๋ยวสู้ๆนะลูก กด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  เยี่ยมเลย ไปเร็ว อุ๊ย เลยทุกคน โอ้โห เรายังนำอยู่ เรายังนำอยู่ อุ๊ย แต่ข้างหลังมันตามเรามาแบบ ตามเราแบบสุดเลย โอ้ไหวไหม เจ้าแฮมสเตอร์น้อย เร็ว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 นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว เย้ เราชนะแล้วทุกคน เราชนะแล้ว เย้ เยี่ยมเลย เราไปลองเล่นอีกเกมหนึ่งกันทุกคน มาดูสเก็ตบอร์ดกัน สเก็ตบอร์ดมันจะเป็นอย่างไร รักจังเลย โอ้ เต็มตัว ไป โอ้ กดไม่ทัน โอเค เออ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห เฉียดฉิวทุกคน เอาใหม่ รอบหนึ่งมาลองกันอีกรอบหนึ่งทุกคน เราต้องชนะให้ได้ อุ้ย เฮ้ย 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 อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โห อึ๊บ อึ๊บ เย้ เราชนะแล้ว เย้ ในที่สุดทุกคน เยี่ยมเลย สุดยอด นี่ก็ เป็นตัวอย่างคร่าวๆ ในการเลี้ยงน้องแฮมสเตอร์ของเราเพื่อไปแข่งกับเพื่อนบ้านทุกคนดูสิ นี่น้อง น้องอาบน้ำให้น้องไปเล่นบอลกัน ก็เราก็มาจาก กันไปด้วยน้องแฮมสเตอร์แว่นตัวนี้แล้วกันนะทุกคน ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ แฮมสเตอร์หรือว่าช่อง Sleeping P กันด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away.